เฮ้ยไม่ได้เติม Netflix ว่ะ ไม่มีเงินเติม Netflix จะดิ รู้ได้ไงอะ
รู้มาจากไหนไม่สำคัญ แต่ฉันมีข้อเสนอที่นายไม่อาจปฏิเสธได้ คือฉันอยากจะบอกว่านะเว็บไซต์เถื่อนหนังเถื่อนแม้แต่หนังในตลาดมืดน่ะมันก็โดนแบนไปหมดแล้ว แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะมันอยู่ในนี้
แต่ฉันรู้สึกว่านี่มันทำผิดกฎหมายไม่ใช่เหรอ
โอ้ยมันจะไปผิดได้ยังไงอ่ะในเมื่อนายไม่มีในเมื่อนายไม่ไปบอกใครน่ะก็ไม่มีใครรู้
อ้าวแล้วถ้าเองมาบอกฉันแบบนี้แล้วยังไม่กลัวว่าฉันจะไปบอกคนอื่นเหรอ
ก็อย่าไปบอกสิ นี่แม้แต่แผ่นซีดีฉันยังมีเลยน่ะไม่สนใจจริงๆเหรอ มามาเดี๋ยวฉันจะเปิดให้ดู แต่ว่านายจะเลือกแบบไหนล่ะ แท็บเล็ตหรือแบบแผ่นซีดีดี
ฉันว่าตอนนี้ที่น่าจะสะดวกที่สุดคงต้องเป็นแท็บเล็ตแหละ
แท็บเล็ตงั้นสินะ ได้เลยไม่มีปัญหาแต่ช่วยผมเก็บแผ่นซีดีก่อน ดูได้เลย ก็ปกติของเว็บเถื่อนที่มันจะมีโฆษณาอยู่แล้วอ่ะ
A few inches later.
เป็นไงหนังของฉันดีกว่าหนังบางเรื่องในแอปซะอีกไม่ต้องเสียตังค์รายเดือนรายปี หรือดูเพียงไม่กี่แอป สบาย
อืมแต่ฉันรู้สึกว่าหนังที่เปิดเนี่ยรู้สึกเหมือนจะติดเน็ตไปหน่อยนะ
อืมแต่เป็นเรื่องปกติของหนังเถื่อนอยู่แล้ว แต่ทางเราอ่ะไม่ผ่านกองเซ็นเซอร์ด้วยบอกเลยสบายบือ เพียงแค่นายจ่ายห้าสิบบาทนะ นายก็ได้ดูหนังของฉันอ่ะ ฟรีๆ ก็เหี้ยและฟรีเหี้ยอะไรไม่ใช่ เพียงแค่นายจ่ายฉันห้าสิบบาทอ่ะนายก็ได้ดูหนังของฉันอ่ะตลอดทั้งปีแล้วน่ะ ไม่สนใจจริงๆเหรอ
อืม
ลูกค้าฉันโทรมาเดี๋ยวฉันขอไปรับโทรศัพท์ก่อนแต่ฉันขอฝากอันนี้ไว้กับนายนะ เอาล่ะเรามาคุยเรื่องของเราต่อกันดีกว่า
ชั้นห้าค่ะ Fifth floor. ยินดีต้อนรับขึ้นค่ะผู้โดยสาร
แกหนีไปไหนไม่รอดหรอกตาอ้วน ฉันเคยบอกแกแล้ว ถ้าแกไม่สร้างปัญหาฉันก็ไม่ทำอะไรแกหรอก ทีนี้ผมขอแท็บเล็ตเครื่องนั้นคืนด้วยครับ
อย่าเข้ามานะเว้ยไม่งั้นแหล่งทำเงินมึงไม่จบแน่วันเนี้ย
อย่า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 เว็บนั้นฉันทำมาตั้งหลายปี ถ้ามันพังเลยฉันซวยแน่
แกจะมาอะไรอวอยกับสิ่งผิดกฎหมายอะไรแบบนี้ยังมีปัญญาสร้างเว็บได้ขนาดนี้ทำไมเองไม่สร้างสิ่งที่ถูกกฎหมาย
ก็จริงของนายนะ แต่ฉันไม่สน
นี่ครับ
ขอบใจเองมากนะไอ้หนุ่ม เดี๋ยวต่อจากนี้ทางเราจะเป็นคนจัดการเอง
เฮ้ยได้ตังค์มาดูหนังแล้ว
ไม่มีเงินเติม Netflix กันดิ แต่ฉันมีข้อเสนอ ที่ไหน
เองยังไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ย
ขอให้ใหม่อีกรอบ